หลายครั้งนะครับเรามีโอกาสได้งานใหม่นะครับหรือแม้แต่โปรโมทในบริษัทตัวเองครับเป็นตำแหน่งงานที่สูงขึ้นในระดับ Senior Manager หรือ Director เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นกับหลายๆคนนะครับคือ ได้หุ้นได้โบนัสนะครับแต่เงินเดือนอาจจะขึ้นไม่เยอะนะครับมีการต่อรองเกิดขึ้นระหว่าง HR ระหว่างผู้บริหารกับตัวเรา ตอนนี้ครับคำถามที่มันเกิดขึ้นคือ แล้วเราจะเลือกอะไรดีพี่เบน เราจะเลือกเงินเดือนเท่าไหร่ดีล่ะ แล้วเราควรจะเอาหุ้นไหม เราควรจะเอาโบนัสไหมโบนัส fix ไม่ fix โบนัสคงที่ไหม ตรงนี้ครับอยากให้ทุกคนเข้าใจในคลิปนี้จบคลิปเดียวเลยนะครับ จะทำให้ทุกคนรู้นะครับว่าในวัยทำงานนะครับของเราครับ ถ้าเราอยู่ใน stage ที่เราครับเติบโตขึ้นนะครับ เริ่มเงินเดือนระดับแสนบาทแล้วเนี่ยต่อเดือนเนี่ยหรือหลายๆคนอาจจะยังไม่ถึงนะครับ แต่รู้ไว้ก่อนเลยนะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับ ระหว่างเงินเดือนโบนัสแล้วก็หุ้นนะครับ รวมไปถึง benefit อื่นๆด้วยนะครับ ขอทุกคนทำความเข้าใจในคลิปนี้นะครับ ดังนั้นในคลิปนี้นะครับ ขอให้ทุกคนเลือกนะครับสิ่งที่ดีที่สุดนะครับในสไตล์ของตัวเองนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ให้ทุกคนได้เงินเดือนเยอะๆครับ มาฟังคลิปนี้กันเลยครับ สปอนเซอร์คลิปนี้นะครับคือ Career Bootcamp ของพี่เบนนะครับ Career Bootcamp เนี่ยจะได้ทั้งหมด เจ็ด คอร์สเรียนด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการสัมภาษณ์งานการเขียนเรซูเม่ขั้นสูงนะครับผ่าน เอ ที เอส นะครับรวมไปถึงเทคนิคนะครับในการเซ็นสัญญางานนะครับรวมไปถึง ninety day work plan นะครับก่อนไปเริ่มงานใหม่นะครับถ้าเรา offer ตรงนี้ได้นะครับจะทำให้เราประทับใจมากๆในการสัมภาษณ์งาน และมากไปกว่านั้นนะครับอยากจะเสริม skill การทำงานไม่ว่าจะเป็น leadership negotiation boss management นะครับศาสตร์เหล่านี้ครับเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆในการทำงานนะครับเพื่อที่เราทำงานได้กับทุก character กับหัวหน้างานนะครับทำงานได้กับเพื่อนร่วมงานทุกๆแบบนะครับรวมไปถึงนะครับเรามีภูมิคุ้มกันที่ดีนะครับทำงานกระจายงานนะครับถูกต้องเขาเรียกว่า delegate work นะครับตรงเนี้ยอยากให้ทุกคนรู้ไว้นะครับทำงานจะได้เก่งนะครับจะได้เป็นคนเก่ง แล้วก็สามารถเติบโตในสายงานตัวเองได้นะครับฝาก Career Bootcamp ไว้นะครับใครสนใจนะครับลูกรักของพี่เบนนะครับมาเจอพี่เบนตัวจริงได้นะครับได้คอร์สเรียนด้วยครับในคลิปนี้นะครับหัวข้อมันบอกอยู่แล้วนะครับว่าเงินเดือนหุ้นโบนัสนะครับเลือกอะไรดีพี่เบนนะครับพี่เบนย่อยมาสาม part ให้ฟังด้วยกันเออเล่าให้ฟังแบบสนุกสนุกนะครับ part แรกนะครับพี่เบนจะลงลึกนะครับเรื่องโครงสร้างของเงินเดือนนะครับอยากให้ทุกคนเข้าใจเลยเนี่ยพี่เบนแกะออกมาเลยนะครับจากฝั่งทีม HR นะครับว่าเงินเดือนจริงๆอะครับมันแบ่งออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะครับอันนี้มาลงกันนะครับจะได้ทำความเข้าใจกันไปเลยต่อไปนี้ย้ายงานนะครับโอ้ไม่ต้องปรึกษาพี่เบนก็ได้นะครับเข้าใจระดับนี้แล้วนะครับต่อรองกันได้เลยนะครับ part ที่สองครับคือการเข้าใจนะครับในตลาดแรงงานนะครับใน context นะครับว่า benchmark ที่ดีในตลาดแรงงานนะครับที่เราควรไปในเงินเดือนที่เราควรได้ มันต้องเป็นเท่าไหร่ล่ะพี่เบนตรงนี้มาคุยกันหน่อยใน part ที่สองนะครับรวมไปถึง part ที่สามครับสิ่งที่อยากจะฝากไว้ทุกๆคนนะครับคือการต่อรองเงินเดือนยังไงให้ดีที่สุดในเวอร์ชันของตัวเองนะครับในความสุขของเรานะครับดีที่สุดนะครับให้ตรงเป้าหมายกับชีวิตในตำแหน่งงานของเราในวัยนั้นๆอ่าใช้คำนี้นะครับดังนั้นพี่เบนจะลงสาม part นี้นะครับขอให้ทุกคนนะครับตั้งใจฟัง ใช้คำว่าตั้งใจฟังนะ อยากจะ enjoy ไปด้วยกันนะครับ ฟังให้มันสนุกสนุกนะครับ ได้ความรู้นะครับในการต่อรองเงินเดือนทั้งทีนะครับ ในการวางดีไซน์เงินเดือนนะครับ แค่นี้ครับเราก็จะเป็นคนที่ได้เงินเดือนเยอะสุดละ มาลง part ที่หนึ่งกันเลยครับ part ที่หนึ่งครับ part ที่หนึ่งนะครับ อยากให้ทุกคนเข้าใจโครงสร้างของเงินเดือนครับว่ามันมีแบบไหนบ้าง ใช้คำนี้เลยนะครับว่ามีแบบไหนบ้าง จริงๆแล้วพี่เบนอ่ะโชคดีมากๆเลยอ่ะคือด้วยประสบการณ์ทำงานของพี่เบนแหละอ่ะพี่เบนเคยสวมหมวกเป็น Head Hunter หลายคนฟังคลิปอื่นๆของพี่เบนนะครับ พี่เบนทำงานที่สิงคโปร์มาเนาะและหลายครั้งนะครับก่อนที่ทำงานเป็น Head Hunter เนี่ยพี่เบนก็เป็นตำแหน่ง Sales Manager ละนะครับในธุรกิจของ Engineering นะครับพี่เบนก็ได้ตรงนี้ครับในเขาเรียกว่า Position Allowance House Allowance ทั้งหลายนะครับตรงนี้ครับเดี๋ยวพี่เบนจะมายำให้ดู <laughs> รวมไปถึงตอนเป็นหมวกผู้บริหารนะครับหลังจาก Head Hunter เนี่ยเริ่มเป็นระดับ Director Level เป็น Managing Director นะครับพี่เบนก็จะได้ Benefit นะครับพวกหุ้นพวกโบนัสอะไรด้วยตรงนี้ครับตรงนี้อยากจะมาแชร์ให้ฟังว่าโอเค stage ของพี่เบนที่พี่เบนผ่านมาทุก stage มาเป็นอย่างไรนะครับจริงๆแล้วครับเมืองไทยแปลกนะพี่เบนค่อนข้างจะแปลกใจนะครับจริงๆเติบโตมาด้วยคำว่ารายได้ต่อเดือนเท่าไหร่เนาะเมืองไทย แต่ถ้าเราไปดูในตลาดเมืองนอกอะครับเขาจะต่อรองเงินเดือนนะครับเป็นรายปีเท่านั้น แล้วเขาจะดูว่า fix รายปีได้เท่าไหร่ เมืองไทยอะต่อเป็นรายเดือนนะครับ ดังนั้นตรงนี้ครับสิ่งที่อยากจะแตกตะกอน <laughs> แตกตะกอนตกตะกอนทุกคนเข้าใจนะครับ คือจริงๆแล้วครับเราต้องดูองค์ประกอบของรายได้นะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ พี่เบนแตกออกมาให้นะครับ ฐานรายได้นะครับ ต่อไปนี้ครับขอให้ทุกคนนะครับมองเป็นรายปีนะครับแน่นอนครับในเมืองไทยการพูดคุยอาจจะเป็นฐานเงินเดือนรายเดือนในการต่อรองถ้าเราไปสัมภาษณ์งานที่ใหม่ใช่ไหมครับหรือเราได้โปรโมทนะครับเป็นตำแหน่งงานใหม่ที่สูงขึ้นนะครับมีการต่อรองกันเกิดขึ้น ตอนนี้ ขอทุกคนมองเป็นรายปีนะครับ แต่ก่อนที่จะมองเป็นรายปีครับขอแยกย่อยมาก่อนนะครับ เงินเดือนที่ได้นะครับจะแบ่งออกมานะครับใหญ่ๆนะครับหกก้อนด้วยกันโอ้โหหกก้อนเลยเหรอพี่เบนใช่ครับหกก้อนครับก้อนแรกครับเรียกว่า basic salary อันนี้ทุกคนคุ้นเคยกันอยู่แล้วครับคือเงินเดือน basic เงินเดือนพื้นฐานนะครับไม่มีการปรับเปลี่ยนนะครับ basic salary ยกเว้นนะครับเงินเดือนเพิ่มขึ้นนะครับในรายปี สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือถ้าเปลี่ยนตำแหน่งอาจจะ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คือฐานเงินเดือนก้อนที่หนึ่งทุกคนคุ้นเคยกัน ก้อนที่สองครับอันนี้หลายๆตำแหน่งมีและหลายๆตำแหน่งไม่มีนะครับแต่คนไหนไม่มีก็อยากให้รู้ไว้ครับเขาเรียกว่าค่าคอมมิชชั่นนะครับอาจจะเรียกว่าคอมมิชชั่นก็ได้ incentive ก็ได้นะครับตรงนี้ครับค่าคอมมิชชั่นลงลึกให้นิดนึงนะครับค่าคอมมิชชั่นนะครับส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะอยู่ตำแหน่งฝ่ายขายซะเยอะนะครับแต่ถ้าเป็นตำแหน่งนะครับระดับผู้จัดการขึ้นไปนะครับอาจจะได้นะครับอาจจะได้ด้วยนะครับอาจจะเป็นราย quarterly นะครับรายไตรมาสสามเดือนนะครับหรืออาจจะเป็นตำแหน่งฝ่ายการตลาดก็ได้ที่มา support นะครับอาจจะได้เป็น quarterly เหมือนกันนะครับอันนี้ครับคือคอมมิชชั่นพิเศษหรือ incentive พิเศษนะครับหรือการทำ project management พวกนี้เกิดขึ้นส่วนใหญ่ครับถ้าเป็นตำแหน่งเซลล์จะจ่ายคอมมิชชั่นรายเดือน อันนี้คือก้อนที่สองครับคือก้อนคอมมิชชั่น ก้อนที่สามครับทุกคนคุ้นเคยหลายคนคุ้นเคยครับเรียกว่าก้อนโบนัสนะครับโบนัสประจำปีนะครับหลายคนคุ้นเคยคำว่าก้อนโบนัสเนี่ยในมุมที่ทุกคนได้เท่ากันหมดเลยอ่าสมมติเราดูข่าวสารบ้านเมือง มีการประกาศขึ้นมา บริษัทนี้ปีนี้นะครับได้โบนัสไปเลย สาม เดือน สี่ เดือน ห้า เดือน หก เดือนประกาศทุกคนได้เท่ากันหมด แต่ตำแหน่งผู้บริหารจะได้มากกว่านั้นเนาะอันนี้ครับคือโบนัสนะครับซึ่งโบนัสตรงนี้ครับเขาเรียกว่า performance bonus ครับขอทุกคนเข้าใจคำนี้ performance bonus คือโบนัสนะครับที่ ตามผลประกอบการอ่าได้เท่าไหร่ไม่รู้ ปีนี้อาจจะได้ก็ได้ ปีหน้าอาจจะไม่ได้ก็ได้นะครับดังนั้นการต่อรองเงินเดือนนะครับเวลาสัมภาษณ์งานที่ใหม่ครับหลาย ๆ ครั้งนะครับ พี่พี่ HR นะครับพี่พี่ผู้บริหารจะไม่มองโบนัสเด็ดขาด เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ไม่การันตีใช่ไหมครับและในหลาย ๆ ครั้งเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยในอุตสาหกรรมนะครับที่โดดเด่นมาก ๆ ครับจะมี fixed bonus นะครับ F I X E D นะครับ fixed bonus คือโบนัสที่อยู่ในสัญญานะครับเวลาเซ็นนะครับคือได้แน่นอนนะครับหลาย ๆ บริษัทนะครับให้ หนึ่ง เดือน หลาย ๆ บริษัทให้ สอง เดือนนะครับส่วนใหญ่ที่พี่เบนเห็นนะครับ fixed bonus นะครับจะมีในบริษัทนะครับ เอฟ เอ็ม ซี จี ครับคือ consumer goods นะครับ เอฟ เอ็ม ซี จี consumer goods หลาย ๆ คนเอ๊ะบริษัทอะไรพี่เบน consumer goods คือสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับยกตัวอย่างชื่อบริษัทอ่า L'Oreal Beiersdorf นะครับพวกนี้ครับคือบริษัทที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ของเขานะครับหรือของกินก็ได้นะครับพิซซ่านะครับพิซซ่าฮัทพิซซ่าคอมพานี เค เอฟ ซี พวกนี้ครับในอุตสาหกรรมกรุ๊ปเหล่านี้ครับจะมี fixed bonus อยู่นะครับดังนั้นนะครับเวลาพี่เบนนะครับตอนสวมหมวก Headhunter เนี่ยพี่เบนช่วยหลายๆคนนะครับเซ็น contract สัญญางานนะครับเงินเดือนหลักแสนกว่าบาทเนี่ยอันนี้ก็จะมีละก็จะมีการต่อรองกันเกิดขึ้นแล้วว่าโอเคมี fixed bonus กี่เดือนอ่า fixed bonus นะครับเปลี่ยนแปลงไม่ได้หรอกส่วนใหญ่ก็จะเป็น สอง เดือนที่พี่เบนเห็นนะครับตรงนี้ครับเราก็ได้ performance bonus ไปด้วยนะครับนี่คือก้อนที่สามนะครับที่เราเห็นก้อนที่สี่ครับอันนี้หลายคนไม่รู้เลย พี่เบนน่ะได้ก้อนนี้มานะครับตอนอยู่ในวงการ engineer ครับได้แบบตัวเองเลยก้อนนี้ครับจริงๆก้อนก่อนอันนี้ก็ได้นะ แต่จะบอกว่าก้อนนี้เป็นก้อนที่หลายคนไม่รู้ ซึ่งมันเป็นก้อนที่น่าสนใจครับเขาเรียกว่า position allowance นะครับคือค่าตำแหน่งอืมดังนั้นบริษัทนะครับในแนว energy พลังงานนะครับอาจจะมีค่าตำแหน่งตรงนี้ขึ้นมานะครับหรือตำแหน่งผู้บริหารนะครับอาจจะมีค่าตำแหน่งนี้เข้ามา หลายคนได้ค่าตำแหน่งครับ position allowance นะครับซึ่งค่าตำแหน่งตรงนี้พี่เบนโอ้น่าสนใจนะครับค่าตำแหน่งตรงนี้ครับหมายเหตุดอกจันใหญ่ๆนะครับมีเสน่ห์นะครับมีเสน่ห์เอาไว้ใช้เวลาต่อรองเงินเดือนครับเช่น เวลาเราเปลี่ยนงานใหม่ครับแล้วทาง พี่ พี HR นะครับหรือทางหัวหน้างานบอกว่า budget ได้เท่านี้นะ เราให้เงินเดือนได้เท่านี้นะสมมติเราให้ได้เงินเดือนได้ แปดหมื่น บาทต่อเดือนนะครับต่อรองเลยครับ ขอเป็นค่า position allowance ได้ไหมอ่า position allowance ห้าพัน บาท หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนครับ ได้เพิ่มขึ้น ตรงนี้ครับมันจะไม่ได้อยู่budget ตรงนี้ ดังนั้นอยู่ที่นโยบายบริษัทครับว่าพี่พี่ HR พี่พี่ผู้บริหารนะเขาจะนะครับให้เราขนาดไหนนะครับ หลายคนนะครับรู้คำว่า position allowance ก็เอาตรงนี้ไปต่อรองครับ แล้วก็ได้ แต่ความเสี่ยงของ position allowance มีนะครับ ก็คือเมื่อเราโปรโมทตำแหน่งนะครับ position allowance ตรงนี้จะหายไป อย่าลืมต่อรอง position allowance ตรงนี้ด้วย และหลายคนนะครับไม่อยากได้ position allowance เพราะว่า เงินเดือนที่ขึ้นนะครับจะไม่คิดจาก position allowance แล้วก็โบนัสที่ได้จะไม่คิด position allowance นั่นเองนะครับแต่อยากให้รู้ศัพท์นี้ไว้คือค่าตำแหน่งนะครับก้อนที่ห้าครับต่อไปก้อนที่ห้าคือค่าอื่นๆเออค่าอื่นคือค่าอะไรครับพี่เบนอ่ะค่าเดินทางนะครับค่าโทรศัพท์ค่าที่พักค่าที่พักเนี่ยดอกจันใหญ่ๆหลายคนทำงานในนิคมนะครับนิคมระยองนิคมชลบุรีนะครับอ่ะมาบตาพุดอย่างเงี้ยที่ระยองเนี่ยครับผมตรงเนี้ยครับนิคมต่างๆครับตำแหน่งวิศวกรอย่างพี่เบนเป็นวิศวกรอย่างเงี้ยก็จะได้นะครับในเพื่อนพี่เบนก็จะได้เมื่อแต่พี่เบนนะครับก็จะได้ค่าเดินทางเยอะตอนพี่เบนเป็น sales engineer นะครับ sales manager พี่เบนจะได้ fleet card เลยอย่างเงี้ย fleet card ก็จะมีมูลค่านะครับอ่ะหมื่นบาทต่อเดือนหรือว่ากี่ลิตรต่อเดือนก็ว่ากันไปแต่ถ้าใช้เกินก็ไม่ได้นะอ่ะตรงนี้ก็ว่ากันไปนะครับหลายคนที่เป็นตำแหน่ง sales manager sales director เขาก็จะมองตรงเนี้ยอ่ะสำคัญในการต่อรองเงินเดือนค่าที่พักนะครับ house allowance นะครับหลายคนอยู่ต่างจังหวัดก็จะต่อรองชัดเจนนะครับ แปดพัน บาท หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนหรือคนที่ไปทำงานต่างประเทศนะครับฝรั่งเนี้ยคนต่างชาติอย่างเงี้ยที่มาทำงานในเมืองไทยก็จะได้ค่าที่พัก house allowance ตรงนี้ด้วยนะครับค่าโทรศัพท์จะทำอะไรไม่ค่อยได้หลายครั้งพี่เบนก็ได้เป็นมือถือบ้างหลายครั้งก็ได้เป็นรายเดือนบ้างแล้วแต่นโยบายบริษัทเลยนะครับและสุดท้ายครับก้อนสุดท้ายคือก้อนที่หกครับเขาเรียกว่าก้อนสต็อกหุ้นครับผมหุ้นเนี่ยวันนี้พี่เบนขอไม่ลงลึกนะครับแต่จะบอกว่าหุ้นนะครับที่ได้มาครับ ตรงนี้ต้องมาดูกันนะครับว่าในเนื้องานของบริษัทเราครับเขาให้หุ้นอย่างไรนะครับทุกๆปีอาจจะให้หุ้นก้อนนี้หรือบางครั้งบริษัทอยากจะ save เงินนะครับไม่จ่ายค่าคอมมิชชั่นให้เป็นหุ้นแทนโดยเฉพาะบริษัทที่เป็นแนวสตาร์ทอัพหรือเปิดใหม่ครับมูลค่า business ยังไม่เยอะก็จะให้มูลค่าเป็นหุ้นแทนตอนนี้แหละครับคือความเสี่ยงขอพูดในหุ้นในภาพรวมนะครับไม่ว่าจะได้หุ้นมาเราใช้เงินจ่ายไปหรือเขาให้มาเฉยๆเลยนะครับแต่บางครั้งเราได้หุ้นมาอย่างเงี้ยหุ้นนะครับขอให้แยกนะครับว่าเป็นหุ้นเมืองไทยหรือหุ้นเมืองนอก ประสบการณ์ตัวเองเลยเนี่ยคือทำงานต่างประเทศมาได้หุ้นเมืองนอก ลำบากมาก <laughs> ใช้คำว่าลำบากมากเพราะว่าเราไปขายครับการขายมันยุ่งยากมันวุ่นวายในมุมพี่เบนนะครับมันอยู่ที่ว่านโยบายบริษัทอ่ะเขาจะช่วยเราขนาดไหนแล้วบางครั้งอ่ะเราไม่ได้อยากจะถือเราบินกลับเมืองไทยแล้วอ่ะเราก็จะต้องขายหุ้นหรือบางคนทำงานเมืองไทยอย่างเมื่อพี่เบนได้หุ้นเมืองนอกเงี้ยการขายที่ต่างประเทศอ่ะก็ต้องดูว่าบริษัทช่วยเราขนาดไหนและถ้าเราลาออกจากบริษัทนั้นมาแล้วครับเนี่ยอันนี้คือความยากของหุ้นเมืองนอกต้องมาดูกันเนาะแต่เดี๋ยวนี้ครับณปัจจุบันพี่เบนว่าเทคโนโลยีแอปพลิเคชันต่างๆมันดีขึ้นการขายมันคงไม่ได้ลำบากเหมือนสมัยที่พี่เบนถือหุ้นเมืองนอกกันนะครับตอนนี้ครับหุ้นเมืองไทยกลับมาที่หุ้นเมืองไทยเหมือนกันนะครับตอนนี้มันดูที่ว่ามูลค่าตลาดนะครับเออว่าหุ้นเมืองไทยของบริษัทเราที่เราอยู่ในตลาดเนี่ยมีมูลค่าไงล่ะถ้าขึ้นมันก็ดีเนาะถ้าลงมันก็ขาดทุนไงดังนั้นหลายคนนะครับเวลาได้ตำแหน่งงานนะครับในระดับ director นะครับต่อรองเงินเดือนระดับ สองแสน บาท สามแสน บาทต่อเดือนเนี่ยหรือระดับ ห้าแสน บาทต่อเดือนระดับแบบ ซี อี โอ เอ็ม ดี Chief Level พวกนี้ครับเขาจะคิดหนักกันมากเลยนะครับเขาจะกดเครื่องคิดเลขระดับนะครับรายได้รายปีเลยครับว่าจริงๆแล้วหุ้นมันคุ้มไหม อ่าถ้าไม่เอาหุ้นเอาเงินเงินเดือนเท่าไหร่ดีล่ะ ตรงนี้ครับน้องต้องทำการบ้านดีๆนะครับ ดังนั้นนะครับเมื่อเข้าใจพื้นฐาน หก ก้อนนี้แล้วครับ สิ่งที่แตกออกมาได้ครับจะเรียกว่าก้อนแรกนะครับคือ fixed income คือ income ที่ fix นะครับน้องจะได้ income รายปีมา ก้อนที่ สอง คือ variable income นะครับคือ income ที่ไม่ fix ดังนั้นนะครับมันจะรวมมาเป็น total package นะครับดังนั้นเวลาเราต่อรองเงินเดือนนะครับในตำแหน่ง manager ขึ้นไป senior manager ขึ้นไปเริ่มระดับเงินเดือนแสนบาทต่อเดือนละเวลาเราต่อรองเงินเดือนครับแน่นอนครับเราบอก basic salary ต่อเดือนนะครับและเราก็ควรบอกว่าเนี่ยนี่คือรายปี total package ที่เราได้นะครับย้อนหลังปีเนี้ยปีที่แล้วได้เท่านี้สองปีที่แล้วได้เท่านี้สามปีที่แล้วได้เท่านี้เพราะเรายื่นภาษีกันอยู่แล้วใช่ไหมครับเราจะดูรายได้ทั้งปีอยู่แล้วเนี่ยครับมันจะทำให้พี่ๆ HR หรือว่าทีมที่ทำ compensation benefit หรือว่า เอช อาร์ บี พี HR Business Partner เขาก็จะกดเครื่องคิดเลขได้นะครับดังนั้นตอนนี้ครับขอให้ทุกคนรู้ว่า fixed income คือ basic salary นะครับบวก allowance ที่ fix รวมไปถึง fixed bonus นะครับหุ้นไม่นับว่าเป็น fixed income นะครับถ้าไม่ได้ขายรวมไปถึงนะครับ variable income ด้วยครับ variable income เนี่ยอันนี้มัน vary ตาม performance bonus นะครับดังนั้นนะครับถ้าตำแหน่งงานเราไม่ได้ใหญ่นะครับไม่ได้สูงนะครับพี่เบนแนะนำมากๆเลยนะครับต่อรองเงินเดือนก่อนนะครับถ้าเงินเดือนไม่ถึง หนึ่งแสน บาทต่อเดือน basic salary ครับขอให้เน้น basic salary ก่อน เมื่อวันหนึ่งเราเงินเดือนถึง หนึ่งแสน บาทต่อเดือนแล้วครับเริ่มปรับเปลี่ยนไปเป็นคอมมิชชั่นไปเป็นโบนัสอันนี้ได้เลย ขอให้เงินเดือนนะครับฐานอะแสนหนึ่งก่อนเวลาเราเปลี่ยนงานในอนาคตนะครับมันจะมีแสนหนึ่งตรงเนี้ยดี หมายเหตุใหญ่ๆนิดนึงครับหลายคนนะครับติดกับดักนะครับมาปรึกษาพี่เบนเนี่ยเงินเดือนนะครับ total package อะได้เนี่ยอยู่ระหว่าง หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อเดือน แต่ basic salary เนี่ยคือประเด็น basic salary คือ ห้าหมื่น บาทต่อเดือน แล้ววันหนึ่งอะครับเนี่ยค่าคอมมิชชั่นมันตกมาเนี่ย ห้าปีที่แล้วก็ได้ตลอด แต่ปัจจุบันอะจากแสนบาทอะเหลืออยู่แค่หกหมื่นเจ็ดหมื่นบาทต่อเดือนเพราะ industry trend มันตก เนี่ยครับเวลาต่อเงินเดือนอะมันเลยยาก เพราะว่าเวลาไปที่ใหม่เขาดูที่ basic salary อยู่ที่นโยบายบริษัทอีกดังนั้นนะครับขอฝาก part หนึ่งไว้นะครับทำความเข้าใจเยอะนะครับว่าโครงสร้างรายได้ที่เราได้เป็นอย่างไรครับ part ที่สองครับ part ที่สองสนุกนะมันเป็นศาสตร์และศิลป์เออใช้คำนี้นะครับ part ที่สองคือการเข้าใจครับว่าในตลาดนะครับในอุตสาหกรรมเรา industry ที่เราอยู่ครับเขาจ่ายประมาณเท่าไหร่อืมพี่เมย์ขอพูดคำนี้ครับว่าจริงๆแล้วครับมันมี salary survey อยู่นะครับ salary survey มีหลายยี่ห้อมากๆเลยนะครับ Adecco Manpower นะครับหรือถ้าเป็นระดับ Exclusive ขึ้นมาหน่อย Robert Walters Michael Page นะครับมีหลายแบรนด์มาก ในเมืองไทยมีประมาณนี้ก็คือ Headhunter ก็ทำออกมานะครับแต่เราไม่รู้นี่ว่าในแต่ละยี่ห้อแต่ละแบรนด์นะครับเขาเก็บ quantity อะครับคือจำนวนนะครับเท่าไหร่ในตำแหน่งงานนี้อ่าสมมุติตำแหน่ง ไอ ที Director ครับเขียน range กว้างมากนะครับสมมุตินะเงินเดือนแสนบาทถึง สามแสนบาทกว้างมากนะต่อเดือน แล้ว ไอ ที Director อ่ะต้องย่อยมาอีกนะ ว่า Product ตัวไหนอ่ะเป็นฝั่ง Infra ฝั่ง Cloud อ่ะหรือเป็นฝั่งไหนเนี่ยครับคือประเด็น ดังนั้นนะครับ Salary Survey เป็นตัวที่ช่วยให้เราอะครับพอ guideline ได้ว่าประสบการณ์งานจำนวนปี Industry ภาพรวมเท่าไหร่ แต่จริง ๆ แล้วครับยังไม่แม่นที่สุด สิ่งที่แม่นที่สุดนะครับที่พี่เบนอยากฝากไว้ครับคือการที่เรารู้ว่าในตำแหน่งงานเรานะครับที่เราทำอยู่ไม่ว่าจะเป็น sales finance operation ฝ่ายจัดซื้อ legal กฎหมายนะครับ ในอุตสาหกรรมที่เราอยู่ อุตสาหกรรมอะครับมันลงลึกนะ สมมติบอก automotive อะ automotive ไหนล่ะ automotive เป็นยี่ห้อรถยนต์เลย หรือ automotive part part ไหนอะยางรถยนต์อะมอเตอร์รถยนต์ ฟิล์มรถยนต์ มันมีหลาย part หรือว่าแบบเนี่ยตัวน็อตนะครับ หรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่ tech อีกอย่างเงี้ยบริษัท tech tech อะไรอะ tech แบบอ่าโรงแรมจองโรงแรม Booking tech education ที่พี่เบนเคยอยู่ หรือว่า tech แบบไหนอะเออ tech แบบแอปพลิเคชันสั่งอาหารหรือเปล่า อันเนี้ยครับ เราไม่รู้เลยอะว่าเอ๊ะแล้ว salary มันมันประมาณไหนนะครับดังนั้นสิ่งที่รู้ได้มากสุด <laughs> ใช้คำนี้ สิ่งที่รู้ได้มากสุดคืออะไรรู้ไหมครับน้องๆ สิ่งที่รู้ได้มากสุดอะครับคือการเอาตัวเองนะครับเขาเรียกว่าเปิดโอกาสให้ตัวเองเยอะๆ เหมือนเราเป็นดาราคนหนึ่งอ่ามองว่าเราเป็นดาราคนหนึ่งนะครับ เป็นดาราคนหนึ่งที่รูปร่างหน้าตาน่ารักอ่ามีคนอยากจีบไปทำงานเรื่อยๆ ใช้คำนี้นะครับ เล่น LinkedIn นะครับทำตัวให้ available นะครับ แต่ไม่ได้หมายถึงว่าเราจะรับบทละครทุกบทละครใช่ไหมครับ ดังนั้นถ้าเราทำตัว available ให้ให้ให้คนหลายๆ คนติดต่อเราได้ ไม่ว่าจะเป็น พี พี HR บี พี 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 HR Manager HR Director หรือหัวหน้างานนะครับตำแหน่งใหญ่ๆระดับ Director level มาติดต่อเราอย่างเงี้ย มันจะทำให้เราพอรู้ package ครับ หรือ Headhunter ต่างประเทศก็แล้วแต่ในเมืองไทยตอนนี้ Headhunter ต่างประเทศติดต่อมาเยอะมากๆ มันจะทำให้เรารู้ครับว่าตำแหน่งงานที่เขา list เราอะครับเขาจ่ายเงินประมาณเท่าไหร่ เราก็มีโอกาสคุยโทรศัพท์แล้วถามได้ มันทำให้ข้อมูลนะครับมันแม่นว่าอ๋อ ถ้าเขาติดต่อเราอะแสดงว่านี่แหละเขาจ่ายเราได้ประมาณเท่านี้ และเราได้ประมาณเท่านี้อยู่ อันเนี้ยครับมันทำให้เรารู้จริงๆว่าอ่าตอนนี้ benchmark ของเราอะสมเหตุสมผลไหม เราได้น้อยไปไหม หรือเราได้มากไปไหม ถ้าเราได้มากไปเนี่ยเราระวังมากๆนะครับ เพราะว่าเราอาจจะ over package เราต้องเพิ่มความรู้เราให้ตำแหน่งใหญ่ขึ้นเข้าไปอีกนะครับ หรือว่าทำงานให้ดีมากๆนะครับ อันนี้ครับอยากให้ทุกคนนะครับสำรวจเยอะๆนะครับ เก็บข้อมูล Data เยอะๆนะครับ ว่าจริงๆแล้วตำแหน่งงานเราครับในตลาดของเรา context ของเราเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ part ที่สองฝากไว้ครับ part ที่สามครับ part ที่สามอยากจะชวนคุยเรื่องนี้มากๆเลยครับ คือการต่อรองเงินเดือนอย่างไรครับให้คุ้มที่สุดและตรงที่สุดตรงที่สุดในเป้าหมายชีวิตของเรา ณวัยวันนี้ใช้คำนี้นะครับณวัยวันนี้นะครับ หลายๆครั้งครับพี่เบนพูดในหลายๆคลิปนะครับว่าความสุขในการทำงานในแต่ละวัยของคนเรามันไม่เหมือนกันใช่ไหมครับรวมไปถึงเวลาคนได้เงินเดือนระดับแสนบาทแล้วครับอ่าหลายๆคนจะต้องแสนห้าหลายคนอาจจะต้องสองแสนมันหยุดไม่ได้เนาะจนสองแสนเริ่มโอเคละ happy ละดังนั้นการต่อรองเงินเดือนนะครับให้ดีที่สุดนะครับมันต้องตรงกับเป้าหมายชีวิตของเราด้วยนะครับหลายคนนะครับตกม้าตายอยากได้เงินเดือนเยอะมากๆนะครับไปกันแบบเงินเดือนเยอะกลายเป็น job hopper นะครับเปลี่ยนงานทุกปีนะครับในสิบปีแรกนะครับเนี่ยน้องได้ หนึ่งแสนบาทต่อเดือนมา แต่น้องหมดอายุอะใช้คำว่าหมดอายุเลย น้องหมดอายุไม่มีที่ไหนต้องการแล้วเพราะว่าน้องแบบไม่ได้อยู่กับที่ไหนจริงจังอ่ะเขาก็เสียเงิน training ของน้องมาเยอะใช่ไหมครับดังนั้นนะครับหลายๆคนก็มองเงินเดือนสูงมากๆ โดยที่ต้องบริหารทีมใหญ่หรือว่าความรับผิดชอบเยอะมากๆแล้วเราเครียดเครียดสุขภาพเสีย แล้วสุดท้ายเป้าหมายชีวิตเราก็เปลี่ยนว่าทำไมเราจะต้องทำงานเครียดขนาดนั้นนะพี่เบนทำงานตำแหน่งลงมาระดับ Senior Manager ก็พอทำไมต้องเป็น Director ล่ะเนี่ยครับเป้าหมายชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกัน และแต่ละปีมันจะเปลี่ยนครับคำตอบตายตัวมันจะไม่มี แต่ในช่อง Hunter B ทั้งทีนะครับพี่เบนก็อยากจะให้น้องๆครับถ้าเราเป็นคนเก่งมีความสามารถในสายงานของเราครับถ้าเราสามารถก้าวไประดับเงินเดือนแสนบาทต่อเดือนได้พี่เบนว่ามันดีมากๆเลยอยากให้ทุกคนทำให้ได้แล้วถ้าเกินแสนบาทแล้วเนี่ยอันนี้อยู่ที่พวกเราแล้วว่าเราจะไปต่อขนาดไหนอันนี้พี่เบนเป็นกำลังใจให้นะครับดังนั้นนะครับข้อแรกคือช่วงชีวิตของเรานะครับณวันนี้เราเน้นเรื่องอะไรครับเราเน้นงานมั่นคงหรือเปล่าเราเน้นงานที่เงินเดือนเข้าทุกเดือนหรือเปล่าดังนั้นนะครับเราก็ต้องมาเลือกบริษัทนะครับว่าบริษัทเราอ่ะไม่มีความเสี่ยงถ้าเราไปบริษัทสตาร์ทอัพครับแน่นอนเงินเดือนเยอะนะครับพนักงานเพิ่งเข้ามาในเมืองไทยนะครับบริษัทเพิ่งเข้ามาในเมืองไทยพนักงานเพิ่งเข้ามาในระบบนะครับอาจจะสิบคนแรกยี่สิบคนแรกเขาก็จ่ายเงินเดือนเยอะมากกว่าปกติในตำแหน่งเดียวกันใช่ไหมครับความเสี่ยงมีแน่นอนน้องเห็นข่าวอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าบริษัทสตาร์ทอัพยักษ์ใหญ่นะครับในเมืองไทยปิดตัวไปอ่าตั้งหลายแอปพลิเคชันตั้งหลายสตาร์ทอัพไม่ต้องเป็นแอปก็ได้นะครับเนี่ยครับคือความเสี่ยงนะครับถ้าต้องการความมั่นคงก็ก็ต้องลดเงินเดือนลงมาระดับหนึ่งนะครับเพื่อเอาบริษัทที่มั่นคงนะครับเพราะเขาไม่จำเป็นต้องจ่ายเยอะระบบเขาได้แล้วนะครับหรือถ้าเรารู้สึกว่าไม่ไม่เรารับความเสี่ยงได้พี่เบนเหมือนเล่นหุ้นเนาะเล่นหุ้นบางทีก็อยากได้กำไรใช่ไหมครับโบนัสก้อนโตเราก็ยอมเสี่ยงเพื่อที่จะให้อนาคตของเราไปได้ดี ปฏิเสธไม่ได้นะครับหลายคนนะครับเข้าไปในบริษัทเนี่ยชื่อดังต่างๆครับในยุคที่เป็นยุคยุคที่แบบยุคศูนย์ยุคหนึ่งพี่เบนชอบใช้คำนี้พี่เบนอ่านการ์ตูนเนาะยุคแบบเนี่ยยุคศูนย์นะยุคหนึ่งตอนนี้เป็นยุคสิบละเขาก็จะได้โอกาสในการเติบโตได้เร็วเพราะเขาเป็นพนักงานกลุ่มแรกๆนะครับรวมไปถึงเงินเดือนด้วยนั่นเองนะครับมากไปกว่านั้นนะครับข้อที่สองครับอยากจะให้คิดถึงอนาคตไว้เยอะๆนะครับว่า จริงๆแล้วครับการที่เราอยู่กับบริษัทหนึ่งครับเรามองอะไรเป็นหลักเราจะอยู่กับบริษัทเนี้ยหนึ่งปีสองปีหรือห้าปีอันนี้ครับอยากให้คิดเยอะๆในคลิปก่อนหน้านี้ครับพี่เบนก็จะมาพูดเรื่องการเปลี่ยนสายงานอยู่แล้วใช่ไหมครับดังนั้นคิดเยอะๆนะครับว่า basic salary ประมาณไหนที่มันดีที่สุดนะครับและถ้าได้หุ้นแล้วหุ้นอ่ะจะตอบโจทย์เราจริงๆหรือเปล่านะครับเมื่อรวมไปถึงโบนัสด้วยเหมือนกันนะครับรวมไปถึงสัญญาที่เราเซ็นนะครับว่าเราห้ามไปคู่แข่งหรือเปล่าอันนี้ขอลงลึกนิดนึงนะครับในมุมของสัญญาถ้าไปคู่แข่งไม่ได้ต้องทำงาน industry อื่นในกี่ปีและจริงๆหลังบ้านมันไปได้จริงหรือเปล่าพี่เบนอ่าอันนี้ต้องมาคุยกันอีกทีนึงนะครับอันนี้อยากให้คิดอนาคตไว้เยอะนะครับในข้อสอง แล้วข้อสามนะครับในการต่อรองนะครับทุกๆอย่างนะครับในการต่อรองเงินเดือนนะครับที่ทำให้มันตรงกับเป้าหมายของชีวิตของเราครับสิ่งที่พี่เบนอยากให้ break down อันแรกครับเหมือนข้อแรกที่เราคุยกันนะครับคือ ในเงินเดือนทั้งก้อนของเราครับแต่ละก้อนนะครับอ่ะมีก้อนหลายๆก้อนออกมาก้อน position allowance ก้อนโบนัสก้อน commission ก้อน basic salary พวกนี้เอาให้ชัดนะครับ break down มาเลยว่ารายได้ทั้งปีครับแบบ fix กับแบบไม่ fix เนี่ย variable นะเป็นอย่างไรนะครับ มากไปกว่านั้นนะครับ สิ่งที่เราจะต้องคาดหวังมากๆครับ คืออย่าเอาอนาคตของเราครับไปคาดหวังกับ variable income นะครับเพราะมันไม่แน่ไม่นอน อาจจะไม่ได้โบนัสเลยก็ได้ หลายๆบริษัทนะครับ ตอนนี้พี่เบนบอกเลยนะครับว่าเราต้องมีสติเยอะนะครับ หลายครั้งเราอาจจะเจอนะครับคนที่ไม่ได้ professional นะครับหรือบริษัทที่ไม่ได้ professional พยายามชักชวนเราให้เรามาทำงานกับบริษัทเขา โดยการชักจูงว่าได้โบนัสหลายเดือนมากๆเลย แต่จริงๆ พี่เบนนะรู้พี่เบนเห็นอยู่อะว่าคุณจ่ายมากสุดก็แค่ หนึ่งจุดห้า เดือน หรือครึ่งเดือนด้วยซ้ำแต่คุณบอก candidate ว่า หก เดือนอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ได้เลยนะ พี่เบนว่ามันแย่มากๆเลยเนาะดังนั้นอ่ะเราต้องมีสติเยอะๆนะครับในการพูดคุยกันนะครับ จริงใจกันเข้าไว้นะครับ จะได้เจอคนจริงใจเหมือนกันนะครับ และสิ่งที่อยากจะเพิ่มเติมมากๆครับคือน้องๆอย่าลืมนะครับ ทุกคนอย่าลืมดูนะครับ นโยบายบริษัทมี work from home ไหม หรือว่า work from anywhere นะครับ หรือ flexible ขนาดไหนนะครับ มีสวัสดิการอื่นๆอะไรบ้างนะครับ ประกันสุขภาพ โอ พี ดี ไอ พี ดี การผ่าตัดนะครับ ทุกๆอย่างนะครับ ตรงนี้รวมไปถึงลากิจนะครับอ่าตรงนี้ครับน้องต้องเช็คให้ดีครับ หลายคนไม่ได้เช็คนะครับ มัวแต่ไปโฟกัสเรื่องเงินเดือน เรื่อง fixed income นะครับ ตายเป็นว่าตายแล้วไปทำงานจริงๆนะครับ เครียดมากๆเลย รถก็ติดนะครับ ย่านนั้นไปทำงานไม่ทันนู่นนี่นั่นนะครับ สุขภาพเสียไปหมดนะครับ หลายคนคุ้นเคยกับการทำงาน work from home ซะเยอะ แต่ในมุมพี่นะครับ work from home เนี่ยมันมันมีหลายมิติเนาะ แต่หลายบริษัทเขาก็ปรับตัวเป็น work from office ไปแล้ว แต่สำหรับพี่เบนนะครับ อยู่ที่ว่าพยายามเลือกงานที่เดินทางไม่เหนื่อยใช้คำนี้แล้วกัน พี่เบนว่า work from office work at office อะมันดีนะครับ มันมีมิติดี work from home มันก็มีมิติที่ดี มันอยู่ที่ว่าจริตของเราอะณวันนั้นนั้นนะเราเป็นอย่างไร เพื่อนพี่เบนมีลูกกันละมีครอบครัวกัน ก็แน่นอนไม่ต้องการงานที่ไม่สามารถไปรับลูกได้ สามารถแบบ flexible ระดับหนึ่งนะครับ อยากไปเห็นลูกอะอยากจะเจริญเติบโตไปกับลูกนะครับ ตรงเนี้ยตอบตัวเองเยอะนะครับว่าอยากได้แบบไหนนะครับ ใน part ที่ สาม คือต่อรองเงินเดือนยังไงให้ตรงกับเป้าหมายในชีวิตนะครับ ดังนั้นในคลิปนี้นะครับเงินเดือนสูงโบนัสก็ดีนะครับหรือโบนัสสูงมากๆ หรืออาจจะได้หุ้นด้วยเลือกอันไหนดีครับพี่เบนอ่ะสุดท้ายครับคำตอบครับอยู่ที่ว่าวัยของน้องๆนะครับตำแหน่งงานของน้องๆครับอยู่ในช่วงไหนอ่ะถ้าในมุมพี่เบนนะครับพี่เบนบอกเลยว่าเงินเดือนสูงนะครับมันก็มีความมั่นคงความเสี่ยงนะครับไม่เยอะอยู่แล้วดังนั้นถ้าเลือกอะไรที่มัน fixed income จะดีที่สุดนะครับแต่หลายคนนะครับเติบโตกับบริษัทนะเพิ่งไปจอยบริษัทที่กำลังแบบกำลังเติบโตนะครับเขาให้หุ้นขึ้นมา หรือเป็นผู้บริหารให้หุ้นขึ้นมาครับก็ลองดูรายละเอียดนิดนึงนะครับว่าเป็นหุ้นเมืองไทยหุ้นเมืองนอกนะครับแล้วก็รวมไปถึงโบนัสแต่คอมมิชชั่นนะครับในตำแหน่งงานเราครับว่าเป็นอย่างไรนั่นเองนะครับสุดท้ายครับคิดกดเครื่องคิดเลขคิด fixed income ดีๆนะครับกับ variable income นะครับถ้าแยกสองข้อนี้ได้นะครับก็จะตอบได้แน่นอนนะครับสุดท้ายครับอยากจะให้ตัวเลขเป็น guideline นะครับว่าพยายามนะครับให้ basic salary ของเรานะครับเป็นระดับแสนบาทต่อเดือนให้ได้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปมองตัวเลขอื่นๆนะครับที่มันเป็น variable เพราะว่าเวลาเราเปลี่ยนงานนะครับมันจะไม่มีตัวเลขตัวนี้มายืน เหมือนเราไปสมัครบัตรเครดิต <laughs> พนักงานประจำกับเจ้าของธุรกิจไม่เหมือนกันนะเวลาเราไปสมัครบัตรเครดิตเขาก็ดู basic salary ก่อนใช่ไหมดังนั้นครับอยากให้มองตรงนี้เป็นหลักนะครับจะได้ช่วยทำให้เราต่อรองเงินเดือนได้อย่างแม่นยำมากขึ้นนั่นเองนะครับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบนะครับเป็นกำลังใจพี่เบนนิดนึงนะครับฝากกดแชร์กดไลค์นะครับฝากเนื้อหาดีๆนะครับให้เพื่อนร่วมงานนะครับให้เพื่อนเรานะครับจะได้ต่อรองเงินเดือนกันได้ดีขึ้นนะครับอย่าลืมนะครับมีความจริงใจในความสามารถในการทำงานของเรานะครับจริงใจในการต่อรองเงินเดือนนะครับรู้ว่า skill เราประมาณไหนนะครับในแต่ละตำแหน่งงานรู้ว่าตลาดเป็นอย่างไรนะครับสนุกกันเยอะแค่นี้เราก็จะเงินเดือนดีแล้วครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับขอทุกคนได้เงินเดือนเยอะๆเลยครับวันนี้ขอบคุณมากครับกดติดตาม Hunter B ด้วยนะสวัสดีครับ